แล้วไม่เอาที่เก็บ คือมันไม่ลงตัวไง แล้วเรื่องก็ยังไม่มี แต่ก็เข้าได้แล้ว
ทุกอย่าง ดีว่าพี่ยังมีคอมไง ผมไปลงที่บางบ่อเสียเวลาวันก็ลองคอม
ที่ตอนแรกจะซื้อเขาว่ามีของขายเลยแล้วก็เอาของ
เพราะว่าของไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสองสามหมื่นเพื่อคุมเครื่องนะพี่ เสียได้เงิน ใช้เครื่องละสี่ห้าพันนะครับก็ได้
ก็เดี๋ยวเสร็จนี่พี่ลองพิมพ์เรื่อยๆจนชินกับโปรแกรมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอัดเครื่องนี้ประมาณครึ่งวันพี่ก็เสร็จแล้วพรุ่งนี้
เคยอัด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  กลับไปเลย
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทบทวนตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่า
ได้
บอกเลยว่าถ้าเรื่องบ้านอาจจะไปดูในวันเขาซ้อม แต่มันไม่ได้
ก่อนปิดเครื่องแล้วอันนี้หัว
ครับ เดี๋ยวตอนปิดเครื่องเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวผมบอกบอกวิธีเซฟอีกที
โอ้ก็ ให้พี่เขาเป็นแล้วก็แบบ
ผมแบบ
เคย
โทรมาแล้ว
ครับพี่อ้นครับ
แม่กินหัวได้แล้ว
ครับพี่
ฮะ
กินหัวได้
อ่า
ข้างบนยังไม่นี่เลย ทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมันชอบมาตัว
เริ่มคล่องยังพี่โปรแกรม
ไม่ต้องพี่วางพี่วางสติ๊กเกอร์ไง
ครับผม
เริ่มคล่องยังครับ
เริ่มพองก็เริ่มเริ่มแล้ว
ก็เดี๋ยวลองเล่นเรื่อยๆพี่ไม่เข้าใจก็ถาม
อ่าทำเรื่อยๆ
อืม